ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นันทนาจวกสวปัดตกญัตติตั้งกรรมาธิการแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่เห็นหัวประชาชนก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าผมในหนึ่งในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็งงนะครับกับการที่วันนี้สวนะครับมีการเสนอนะครับตั้งกรรมาธิการนะครับแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่สวส่วนใหญ่กลับปัดตกญัตตินี้และไม่ให้ตั้งคณะกรรมาธิการที่สำคัญนะครับมีสวบางคนนะครับมาทำท่านะครับร้องเรียนร้องไห้นะครับแล้วก็ล้อเลียนร้องไห้ล้อเลียนสวนะครับที่เป็นคนเสนอตั้งญัตตินี้ก็ต้องบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าวันนี้วุฒิภาวะของสวในสภานะครับเป็นนะครับคนที่ไม่มีวุฒิภาวะหรือเปล่านี่แหละครับอย่างที่บอกว่าเอาคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถแล้วเข้ามานั่งในสภามันก็คือกลายเป็นตัวตลกเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอยู่ในสภานั่นเองครับนันทนาจวกสวเสียงข้างมากเนี่ยปัดตกญัตติตั้งกรรมาธิการแก้ปัญหาน้ำท่วม อย่างไม่ใยดีนะครับและมีความ แก้ปัญหาของน้ำท่วมเนี่ยอย่างไม่ใยดีนะครับมีความทุกข์ของชาวบ้านแถมยังมีสวบางคนอภิปรายล้อเลียนเสียดสีขาดวุฒิภาวะและควรได้รับการประณามเป็นอย่างยิ่งจากกรณีที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยได้มีการพิจารณา ญัตตินะครับตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัตินะครับจากวิกฤตอุทกภัยอย่างเร่งด่วนและเป็นระบบนะครับที่มีนายเสนีนะครับอนินบนและนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้เสนอโดยนายแพทย์นะครับเปรมศักดิ์เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภาได้เปิดเผยว่านะครับจากสถานการณ์อุทกภัยที่รุนแรงในหลายจังหวัดภาคเหนือนะครับเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำซากนะครับสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมาโดยตลอดส่วนหนึ่งเกิดจากการบริหารจัดการน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพขาดการบูรณาการในการป้องกันในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและอย่างต่อเนื่องจึงมองว่านะครับวุฒิสภาสมควรที่จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาอย่างเร่งด่วนและเป็นระบบมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นนะครับจึงเป็นการเปิดให้สมาชิกได้อภิปรายซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่อการตั้งกรรมาธิการวิสามัญดังกล่าวเพราะการตั้งกรรมการวิสามัญอาจใช้เวลาในการศึกษายาวนานและอาจไม่ได้ประโยชน์ สุดท้ายนะครับที่ประชุมลงมติไม่เห็นด้วย127เห็นด้วยนะครับ48งดออกเสียง10ถือว่านะครับที่ประชุมมีมติไม่เห็นด้วยนะครับให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาภัยพิบัติจากวิกฤตอุทกภัยอย่างเร่งด่วนและเป็นระบบ ด้านศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยนะครับสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกและสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนันทนานันทวโรภาสว่าน้ำท่วมคือน้ำตาของชาวบ้านกลไกของสวคือการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อระดมทุกภาคส่วนมาศึกษาและเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาของภาครัฐจัดการอย่างเร่งด่วนนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนะครับสวเสนีอนินบนและสวอิสระได้ร่วมกันเสนอยติเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเฉพาะหน้านี้ แต่ในที่สุดสวเสียงข้างมากก็โหวตปัดตกยตินี้อย่างไม่ใยดีความทุกข์ร้อนของชาวบ้านแถมยังมีสวบางคนได้อภิปรายล้อเลียนเสียดสีการร้องไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจของสวเสนีซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ขาดวุฒิภาวะและควรได้รับการประณามเป็นอย่างยิ่งเหตุการณ์นี้เป็นที่ประจักษ์ให้สาธารณชนได้รับรู้เสียงข้างมากของวุฒิสภาโหวตโดยไม่เห็นหัวประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนนะครับวุฒิสภาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจวุฒิสภาชุดนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ